สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลนะครับ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับผม หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดังนะครับ ที่มีลูกศิษย์ลูกหานะครับ ให้ความเคารพศรัทธามากมายนะครับ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของญาติโยมนะครับผม สำหรับหลวงปู่หมุนนะครับ ท่านก็ไม่ธรรมดานะครับผม ท่านเก่งนะครับผม เรามาดูวัตถุมงคลของท่านกันเลยนะครับ แหวนนิ้วเพชรพระอิศวรนะครับ รุ่นเสาห้าบูชาครูนะครับผม จัดสร้างเมื่อปี 2543 นะครับ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับผม จำนวนการจัดสร้างก็น้อยนะครับ แค่ 1,999 วงนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดวัตถุมงคลของท่านอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นที่เสาะแสวงหาของลูกศิษย์ลูกหานะครับ เจตนาในการจัดสร้างดีนะครับ ปลุกเสกอธิษฐานจิตดีเยี่ยมนะครับผม เป็นของจริงของแท้ผ่านพิธีนะครับ ที่ได้ไปทำบุญมานะครับผม เมื่อเรามีความเชื่อนะครับ ความศรัทธานะครับ ต้องบูชาพระแท้ผ่านพิธีนะครับ จึงจะมีพุทธคุณนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มีปาฏิหาริย์นะครับผม เมื่อเรานำมาบูชาเป็นสิริมงคลแก่ตนและครอบครัวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เป็นบุญวาสนานะครับ ที่ได้มาเผยแผ่นะครับ บารมีท่านนะครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พระเกจิอาจารย์ดัง พระดีๆดังๆอีกรูปหนึ่งนะครับ ที่กราบไหว้ได้สบายอกสบายใจอิ่มใจนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็นำมาแบ่งให้เช่าบูชานะครับ ในราคานะครับ 34,999 บาทนะครับ ประกันพระแท้นะครับ ความพอใจ 7 วันที่รับของนะครับ EMS จัดส่งให้ฟรีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับผม ทางช่องทาง YouTube นะครับ สุวิทย์วัตถุมงคล ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ท้ายรายการสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินใช้มีความสุข สวัสดีครับ